เรื่องการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ย ไปเกี่ยวข้อง กับบริษัทที่ทำงานในอดีตก่อนจะเป็นนายกรัฐมนตรีครับไม่ว่าจะเป็นถือหุ้นในบริษัท หรือเป็นกรรมการบริษัทเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆก็ตามเพราะกฎหมายนะครับโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญนะฮะ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคห้าและมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บัญญัติไว้ในเรื่องของการ มีผลประโยชน์ขัดกัน ของความเป็นนายกรัฐมนตรีกับการทำธุรกิจการค้าต่างๆครับ นายกรัฐมนตรีได้รับการโหวตเสนอชื่อให้เป็นนายกในสภาเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาครับ และ วันที่สิบหกสิงหาคมคือวันที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือนายกรัฐมนตรีควรจะลาออก หลังจากวันที่สิบสี่คือวันที่สิบห้าสิงหาคม จากบริษัทที่ทำธุรกิจการค้าต่างๆไม่ว่า ในสถานะใดก็ตาม แต่ปรากฏว่า เมื่อใครก็ตามลาออกจากบริษัทต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องไปจดทะเบียนลาออกกับทางราชการคือกรมพัฒนาธุรกิจครับ แต่ปรากฏว่าหลักฐานที่มีบางคนตรวจพบก็คือไปลาออกที่กรมพัฒนาธุรกิจเนี่ยเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมครับ ทำไมไม่ไปจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจในการลาออกในวันที่สิบห้าสิงหาคม หลังจากได้รับโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบสี่ก่อนที่จะได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกในวันที่สิบหกสิงหาคมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะถ้าลาออก หลังจากที่ได้รับโปรดเกล้าแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องเดียวครับ เพราะถ้าลาออกหลังจากได้รับโปรดเกล้าแล้วก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ความเป็นนายกรัฐมนตรีอาจจะสิ้นสุดลงได้นะครับ ตามมาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคห้าและมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับ สิ่งเดียวที่ดีที่สุดสำหรับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรก็คือ เอาใบลาออก ที่แท้จริงนะครับมาโชว์ต่อหน้าสาธารณชนเลยครับ ว่า ลาออกจากบริษัท ที่ตัวเอง ถือหุ้นอยู่ก็ดีเป็นกรรมการอยู่ก็เกี่ยวข้องอยู่ก็ดีกับบริษัทนั้นๆเมื่อวันที่เท่าไหร่กันแน่ครับ เพื่อจะได้สิ้นสงสัยกันไปนะครับเพราะถ้าลาออกถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเรื่องก็จะจบไป แต่ถ้าลาออกไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าหวาดเสียวครับ ว่า นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรจะอยู่ในตำแหน่งได้อีกนานแค่ไหนอย่างไรครับ